เขย่าเขย่า โอ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไปไหนไปไหน ว้าว เอารอบรอบเร็วเร็ว
ครับจวดครับ
อาคีไปดูปลาหน่อยเร็ว
ว้าว
โอ้
มีปลาดูลูก
กำ
ว้าว
กำด้วยนะ
เอาไปเอาอาหารป่าปะ
ระวังตกนะกิน
ไปเอาอาหารป่าป่าปะลูกปะ ถามป้าเรามีอาหารป่าป่าก็ มาเร็ว ป่าป่าอูป่าป่าอ้าปากค่ะป่าป่าอ้าปากงามๆเห็นเห็น
อาคินบ๊ายบายเหรออาคิน คินอัน
ไปเอาอาหารขึ้นมาเร็ว
เดี๋ยวปอบไปเอามา
เขย่าเขย่า โอ้ย
มาเยอะมากเลย เหมือนปลาบ้านเราไหมลูก
มันมาออกอ่ะใช่
ออกกา
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เนาะ
โอ้ยโอ้ยเอ็นดูมันน่าจะใช่ผมไม่ไหนมาสองอันเนี้ย กินดูป่าแล้วลูก ระวังโต๊ะนะลูก อุ้ยระวังระวังน้ำดีใจ อุ้ยอุ้ย เอาสิเอาเขย่าเหรอเขย่าขึ้นเหรอเขย่านะลูก ไอ้กำดีๆไอ้กำนี่
เขย่าเขย่า
ปล่อยปล่อย
เออเนี่ย เฮ้ยเฮ้ย
โอ้ยโอ้ยโดนแล้ว
ปลาเยอะมาก
ปลา โอ้หมดแล้วลูก ขอให้ป
ไม่มากอะ
ระวังมือ
เอาแฮม
ไปก่อยทิ้งนะลูก ปากปากตรงไหนหันหัน
เฮ้ย
เงียบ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 หัน
รู้แล้ว
หัน จับจับ ดูอีนี่อันนี้ให้ ไปก่อยมืออ่ะกลัว ปล่อยปล่อยปล่อยเออ ปากอยู่ไหนหาปาก นี่ ไหนลูก เมื่อกี้ปลากระเด็นใส่หน้าใช่ไหม
ขึ้นชั้น2ครับ ว้าว
ถ่ายรูป
ดอยนางนอน
ถ่ายรูปแล้วก็อะไร
เจ้าคิน
นี่หวานนี่หวานไหม
คิน
นี่หวานสินี่หวาน
ยิ้มหวานหน่อยเร็ว คินยิ้มหวานหน่อย เฮ้ย
ตกนะลูก
อย่างซนคิน
นั่งนั่ง
นอนนอนนอน
มอนมอนเนี่ยเออมอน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 เห็น
นอนนอนแล้วนอนแล้ว
ถอยถอยถอยเร็วเว้ย
กระโดดหน่อยโดดหน่อย
โยกโยกโยกเอ้ย
เอ้ย วิวข้างหลังดีมากเลยครับเป็นดอยนางนอน
ตกนะไม่เอาไม่เอาไม่ไปลูกกลัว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  มันจะตกมันแบบตกตายแล้วลูก
บรรยากาศดีมากเลยครับพาเจ้าตัวเล็กมา กินแดดนะลูก มาลุกขึ้นลุกขึ้นเร็ว ลุกขึ้นนี่เร็ว นี่เร็ว มาเร็วมาเร็ว เนี่ยพ่อมานั่งตรงหัวใจนี่นะ เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไปไหนไปไหน ตอนนี้เราอยู่จุดบนน้ำตกครับ ด้านล่าง อาคารทุกอาคารนี้เชื่อมต่อกันหมดเลยนะครับ อ้าวแวะไหนอะแวะไหนอะ เจ้าที่ไหนอากินครับ <laughs> นอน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 
จีปอนี่อ่ะ ว้าวอยากจะดูน้ำหนักจีปอปอเร็ว
นั่น จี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 
อีกิน
ครับ แวะให้อาหารปลาอีกแล้ว
<laughs> เอาให้เราให้จิกเอาให้จิกเอาให้ขยาวขยาวเข้ามาแล้วขยาวเข้ามา มันมาเร็วมันมาเร็วเจ๊เจ๊เร็วขยาวขยาวขยาว ขยาวอาหารให้ป่าป่าเร็ว
เป็นฟังเป็นฟัง
เอาให้ทำมาตั้งให้ทองเร็ว
เป็นฟังเร็วเป็นฟังเร็วเร็วเร็ว
เอาตั้งนี้เข้ามาตั้งนี้ อุ้ยอุ้ยอุ้ย เจ๊เจ๊แล้วหันก็
ไปฟังฟังฟังเร็ว ห้ามกำขว้างนะลูก
ใจใจร้อนแล้วใจ มันกินมา
มาปิ๊กบ้านไปถ่ายได้แสงอีกว่ะ จีจีจี
เออ
ว้าว เอารอบรอบเร็วเร็ว วีนี้จบเพียงเท่านี้นะครับ เรากำลังเดินทางกลับนะครับ ไว้เจอกันใหม่ EP หน้านะครับ บ๊ายบาย